ไปติดเต็มเลย
พอฟังคุณโทนี่พูดถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ ตอนนี้อีกพื้นที่หนึ่งที่มีคนตั้งคำถามก็คือว่าหัวลำโพงจะไปยังไงดี เพราะว่าสกาล่าก็โดนทุบไปแล้วนะพี่ด้วงนะ
ฮะอย่าพูดเลยฮะผม
หัวลำโพงมันจะยังไงต่อ
คราบน้ำตาผมยังไม่หมดเลยครับผมเสียใจมากนะฮะ
รัฐบาลนี้ที่ทำงานเนี่ยเป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่พวกเราเนี่ยคิด
อืม
แล้วเดินหมดไม่ทั้งไม่ว่าจะเป็นสถานีบางซื่อหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเขาไป modify จากที่เราคิดแล้วก็เราออกเป็นนโยบายหรือเป็นวางโครงการไว้ หัวลำโพงเนี่ยเราก็คิดไปแล้วว่าถ้าเราไปเปิดสถานีที่รถไฟที่เป็นชุมสายชุมทางที่บางซื่อแล้วเนี่ยหัวลำโพงมันไม่ได้ใช้เราก็เลยคิดว่าแหมหัวลำโพงนี่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย เราจะสร้างใหม่ก็ไม่สร้างง่ายๆแบบนี้เราควรจะอนุรักษ์ไว้สิ่งอย่างเงี้ยมันสร้างใหม่ไม่ง่าย อนุรักษ์ไว้แต่ว่าอนุรักษ์ไว้ไม่ใช่เอาไว้ให้หยักใยแมงมุมขึ้นควรจะใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้เกิดชุมชนให้เกิด
อืม
community ในจุดนั้น
จริงๆแล้วสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยก็มีการศึกษาไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะโดยอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยก็เป็นคนเป็นที่ปรึกษาตอนนั้นก็เป็นคนทำข้อเสนอเอาไว้นะฮะแล้วก็จากรายงานที่การคุณเก๋ก็เราขึ้นจออยู่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันก็มีการศึกษานะครับในเชิงของวัฒนธรรม
อืม
มากพอๆกันในเรื่องของเศรษฐกิจเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจระดับชุมชนกันแล้วกันนะครับคือวิธีคิดของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นเนี่ยนะฮะในการพัฒนาหัวลำโพงเนี่ยจะเห็นว่ามันมีนัยยะในการที่จะอนุรักษ์อาคารเดิมเนี่ยเป็นแกนสำคัญเลยนะฮะก็คือว่ามองเห็นประโยชน์ของสถาปัตยกรรมหรือคุณค่าของสถาปัตยกรรมที่มันเป็นอาคารโบราณนะฮะแต่ว่าก็พยายามที่จะสร้างเงื่อนไขหรือการใช้งานใหม่เข้าไปซึ่งอันนี้เป็นหัวใจเลยนะฮะถ้าดูแล้วเนี่ยในข้อเสนอทั้งหมดที่ใน
ใช่
proposal เนี่ยจะเห็นว่าเรื่องแรกก็คือการที่จะเหมือนกับใช้คำว่า revitalization นะครับก็คือว่าจะทำยังไงให้มันกลับมามีชีวิตชีวาแต่ว่าเปลี่ยนการใช้งานนะฮะไม่ได้กลับไปเป็นสถานีรถไฟอย่างเดิมละแต่มีการใช้อย่างอื่นเช่นเป็นบางส่วนก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่า event space เป็น space สำหรับผู้คนนะฮะคือให้คนเนี่ยเข้ามามีกิจกรรมมาเกิด happening เกิด flower market ตลาด OTOP สมัยนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือว่ามันเป็นมุมมองที่มองไปที่การใช้งานที่เปลี่ยนไปแต่ direction หรือการทิศทางเนี่ยมันเป็นการที่ พยายามที่จะ engage ชุมชนเข้ามาพยายามที่จะดึงเอาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ใช้งานเพื่อประโยชน์ของชุมชนเป็นหลักลักษณะแนวคิดแล้วก็ในเชิงสถาปัตยกรรมนี้ผมก็ดูจากรูปแล้วก็ที่เห็นนะฮะคืออย่างตัวโครงหลังคาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหลังคาเป็นโครงกระจกนะครับแต่ว่าก็รักษาภาพรวมของสถาปัตยกรรมไว้อันนี้คือภาพในสมัยที่เป็นข้อเสนอสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะฮะสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
อืม นี่คือเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ถ้าผมดูเอกสารนี้คือ
ครับ ใช่ฮะ
2555 นะครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วในมันเป็นงานที่ทำประสานกันระหว่างสถานีบางซื่อนะครับ ซึ่งก็เริ่มในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันนะฮะสถานีบางซื่อเนี่ยโดยการที่ย้ายเรียกว่า
อืม
Central Station จากหัวลำโพงไปที่บางซื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวลำโพงเป็นลักษณะของอาคารที่ สำหรับชุมชน ซึ่งอันเนี้ยเรามายังไม่เห็นนัยยะนี้นะครับในการพัฒนาปัจจุบันความทำคุณโทนี่นะครับว่าถ้าเป็นคุณโทนี่มองเนี่ยในโครงการนี้ถ้ามองสืบเนื่องจากสมัยคุณยิ่งลักษณ์มาถึงปัจจุบันเนี้ยคุณโทนี่จะทำยังไงครับถามจริงครับ
หัวลำโพงนี่ผมเก็บไว้แน่นอน
ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมเก็บไว้แน่นอนเพราะว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ฮะ
คุณจะสร้างใหม่อย่างนี้ก็สร้างไม่ได้นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่เราสร้างให้มันมีคุณค่าเรา
ฮะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเอาเป็นที่จัดแฟชั่น ของไทยไปเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเป็นศูนย์
อืม
Soft Power ได้ เป็นศูนย์ Soft Power ศูนย์ creative economy ได้สบายมากเลย
อืม
มันใหญ่พอมันใหญ่มากอย่าไปคิดถึงเรื่องว่าอะไรรถไฟเป็นหนี้เยอะ
อืม
ต้องจัดสรรผลประโยชน์เพื่อจะได้เอาเงินมาใช้หนี้ทุกวันนี้คุณยืมหนี้ประชาชนคือภาษีประชาชนไปใช้หนี้ให้หลายรอบแล้ว
อืม
นะขาดทุนปี 50,000 ล้านอะไรหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ตรงนี้เอาคืนมาให้มันเป็นสมบัติที่ประชาชนจะได้ใช้เป็นศูนย์ Soft Power เป็นศูนย์ส่งเสริมความรู้ประชาชนเป็นที่มั่วสุมของคนรุ่นใหม่ในอย่างสร้างสรรค์บ้างดีกว่า
อืมครับ
ผมว่านะไอ้ตรงนี้ใหญ่พอที่ทำได้เยอะเป็นร้านค้าให้คนมา ร้านค้าของไทยบ้างของต่างประเทศสลับกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอาจจะไม่อยากดูของไทยมากก็มีสลับต่างประเทศด้วยก็สลับกันแบ่งข้างกันก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
น่าจะเอาใช้เกิดประโยชน์และส่วนจะไปสร้างตึกสูงในพื้นที่ส่วนที่เหลือนั้นว่าไปเถอะคุณว่าไปแต่พอมาถึงที่ตรงแคบๆ
ครับ
ตรงที่มีชาวบ้านไปบุกรุกไปอยู่กันเยอะแยะไปหมดน่ะ ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็เป็นสตริปเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยก็อย่าไปทำแบบเดียวกับรัชดาอีกเลย
อืม
เพราะวันนี้ในกรุงเทพกลางกรุงเนี่ย ทั้งรถก็ติด ทั้งไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ก็เยอะ
ครับ
แล้ว PM 2.5 ก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แทนที่จะเป็นอย่างนั้นนะเอาตรงรางรถไฟเก่าเนี่ยเอามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่ยากจนอยู่แถวนั้นเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่ามีศูนย์ให้เขาเล่นคอมพิวเตอร์มาทดลองเล่นเกมมาฝึกเขียนโปรแกรม
อืม ครับ
นะ แล้วก็บางที่ก็บางส่วนก็ที่มันหนาแน่นก็ไว้เป็นที่จอดรับจอดรถบางอะไรบ้างทำให้มันเกิดประโยชน์อย่างนั้นดีกว่าแทนที่จะมา commercialize ทั้งหมด
อืม
นะครับคิดถึงประโยชน์ส่วนกองกลางบ้าง
ครับ
นะ
ก็
ถ้าจะมาอะไรก็จะมาตัดขายแบ่งขาย รับเซ็งลีใต้โต๊ะกันอะไรเงี้ยพอผมว่าบ้านเมืองมันไปไม่รอดแล้ว
คุณโทนี่ก็ไปพูดความจริงหมดเดี๋ยวเขารู้กันหมดสิฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า
อืม
โอ้ยผม โอ้ยผม
<laughs> ประเด็นคือผมคิดว่ารัฐบาลเนี้ยไม่ค่อยมองเห็นคุณค่าของคนตัวเล็กๆอ่ะคุณโทนี่นึกออกไหมฮะคือชีวิตของชาวบ้านก็ดีหรือว่าคนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่เห็นค่าอะไรเลย
ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนชัดเจน อย่าไปมองเขาเป็นพลทหารนะ
อืม นะ
เขาไม่ใช่พลทหารเขาเป็นประชาชนที่เราต้องอุ้มชู
ครับ ครับ
แล้วยิ่งจริงๆนะวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ โดยเฉพาะคุณประยุทธ์เนี่ยรักสถาบันเนี่ยถ้ารักสถาบันต้องรักคนตัวเล็กๆคนตัวเล็กๆจะได้เห็นอนาคตเขา
อืม อืม
เขาก็จะได้ มีความเชื่อมั่น
ครับ